สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข7ค่ะ เรื่องเล่าวันนี้มาจากไคดัง เรื่องเล่าขานและการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งประหลาด บทที่ 15 ตอน ริกิคนบ้า
เขามีนามว่าริกิ อันแปลว่าพลัง แต่ผู้คนเรียกเขาว่าริกิบากะ หรือริกิคนบื้อ หรือริกิคนบ้า เพราะเขาเกิดมาเป็นเด็กไปชั่วนิจนิรันดร์แล้วก็เหตุเดียวกันนี้ ผู้คนก็เลยเมตตาปราณีต่อเขา แม้ในตอนที่เขาทำไฟไหม้บ้าน ด้วยการวางไม้ขีดติดไฟไว้บนมุ้ง แล้วก็ปรบมือเริงร่าที่เห็นแสงเพลิงเจิดจ้า ตอนอายุได้16 ปี เขาก็เป็นหนุ่มสูงใหญ่แข็งแรง แต่ในสภาพจิตใจแล้ว เขาติดอยู่ในวัย2 ขวบอันเปี่ยมสุขตลอดไป และฉะนั้นเขาก็เลยเล่นหัวกับเด็กเล็กเด็กน้อยต่อไป เด็กที่โตกว่าในละแวกบ้านที่อายุตั้งแต่4 ถึง 7 ขวบขึ้นไป ไม่สนใจจะเล่นกับเขา เพราะเขาร้องรำทำเพลง แล้วก็เล่นแข่งขันต่างๆไม่เป็น ของเล่นสุดโปรดของเขาคือไม้กวาด ซึ่งเขาใช้เป็นม้าไม้ และเขาก็จะขี่ไอ้ไม้กวาดนั่นขึ้นลงเนินหน้าบ้านอยู่เป็นหลายชั่วยาม พร้อมกับเสียงหัวเราะลั่นอันชวนพิศวงใจ แต่ในที่สุดเขาก็กลายเป็นตัวน่ารำคาญแทน เพราะเสียงโวกเวกของเขา และข้าเนี่ยจำต้องบอกเขาให้ไปหาที่เล่นที่อื่นเถิด เขาก็โค้งคำนับอย่างว่าง่ายแล้วก็จากไป พลางลากไม้กวาดตามหลังไปอย่างเศร้าสร้อย ก็ด้วยความอ่อนโยนเนี่ยแหละ นานทีปีหนเขาถึงจะเป็นสาเหตุให้ใครบ่นสักที ความสัมพันธ์ของเขากับชีวิตบนท้องถนนของพวกเราน่ะเหรอ ก็แทบจะไม่เกินไปกว่าความสัมพันธ์ที่มีกับหมาหรือว่าไก่ และเมื่อเขาหายหน้าไปในที่สุดข้าเองก็ไม่ได้นึกถึงเขา เดือนแล้วเดือนเล่าล่องผ่านพ้นไป ก่อนจะมีอะไรสะกิดใจให้ข้านึกถึงริกิขึ้นมา ข้าก็เลยไปถามคนตัดฟืนเฒ่าที่คอยส่งเชื้อเพลิงในละแวกบ้านว่าริกิเป็นยังไงบ้าง ข้าจำได้ว่าริกิมักจะช่วยเขาเนี่ยแบกขนข้าวของ ริกิคนบ้าน่ะเหรอ ตาแก่ตอบ ฮ่าฮ่าริกิตายไปแล้วเพื่อนยาก ใช่มันตายไปเกือบปีแล้ว ปัจจุบันทันด่วนเหลือเกิน หมอบอกว่ามันเป็นโรคอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสมอง แล้วทีนี้ก็มีเรื่องประหลาดเกี่ยวกับเจ้าริกิผู้น่าสงสารด้วยนะ ตอนริกิตาย แม่มันเขียนชื่อมัน ริกิคนบ้า ไว้บนฝ่ามือซ้ายของมัน โดยเขียนริกิเป็นตัวจีน แล้วเขียนคนบ้าเป็นตัวคณะ แล้วนางก็พร่ำอธิษฐานให้มัน อธิษฐานว่าขอให้มันไปเกิดใหม่ในสภาพสักสภาพที่เป็นสุขกว่าทุกวันนี้ ทีนี้สัก3 เดือนก่อนได้ ในจวนสูงศักดิ์ของท่านนานิงาชิที่โคจิมาจิ มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดมาพร้อมอักษรบนฝ่ามือซ้าย แล้วอักษรนั่นก็ชัดเจน จนอ่านได้ว่าริกิคนบ้า ดังนั้นคนในสกุลนั้นก็เลยรู้ว่าการมาเกิดคราวนี้ก็คงเป็นไปตามคำอธิษฐานของใครสักคน และพวกเขาก็ให้ไปสืบถามไปทั่วทุกหนแห่ง เจ้าในที่สุดคนขายผักก็นำความมาแจ้งบอกว่าเคยมีหนุ่มทึ่มคนหนึ่งชื่อริกิคนบ้าอาศัยอยู่ในย่านอูชิโงเมะ และพ่อหนุ่มคนนี้ก็ตายไปแล้วเมื่อใบไม้ร่วงที่แล้ว ทีนี้พวกเขาก็ส่งคนใช้สองนายไปตามหาแม่ของริกิ คนใช้พวกนั้นเจอแม่ของริกิแล้วก็เล่าให้นางฟังถึงเรื่องที่เกิด แล้วนางก็ดีใจเป็นล้นพ้นเพราะสกุลนานิงาชินั้นเป็นสกุลมั่งคั่งแล้วก็เลื่องชื่อลือนามยิ่งนัก แต่คนใช้ก็แจ้งว่าตระกูลท่านนานิงาชิน่ะพิโรธโกรธเกรี้ยวมากที่มันมีคำว่าคนบ้าอยู่บนฝ่ามือเด็ก แล้วริกิของเจ้าฝังไว้ที่ใดเหล่าคนใช้ถาม เขาฝังอยู่ที่สุสานเซนโดจินางบอกพวกเขาไป โปรดมอบดินบางส่วนจากสุสานของเขาให้พวกเราด้วย เหล่าคนรับใช้ร้องขอแม่ของเจ้าริกินางก็เลยไปวัดเซนโดจิกับพวกเขาและก็ชี้ไปที่หลุมศพของริกิแล้วเจ้าพวกคนใช้ก็นำดินบางส่วนจากสุสานติดตัวไปโดยห่อไว้ในห่อผ้าฟูโรชิกิ พวกเขาให้เงินจำนวนหนึ่งแก่แม่ของริกิด้วยนะ10 เยนหรือไงเนี่ย แล้วเขาจะเอาดินนั้นไปทำอันใดเล่าข้าถามนั่นแหละนั่นแหละตาเฒ่าตอบเจ้าก็รู้ว่าคงจะรับกันไม่ได้หรอกถ้าจะให้เด็กเนี่ยมันโตขึ้นมาโดยมีชื่อแบบนั้นอยู่บนฝ่ามือ แล้วมันก็ไม่มีหนทางอื่นใดในการลบล้างอักษรที่มันมาปรากฏบนตัวเด็กในลักษณะนั้นนอกจากเจ้าต้องนำดินจากหลุมศพที่ฝังร่างของชาติก่อนเอามาถูผิวหนัง
เรื่องริกิคนบ้าจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เรื่องนี้อาจจะจบห้วนไปนิด แต่สิ่งที่มองเห็นชัดจากเรื่องนี้คือความรักของมารดาที่มีต่อริกิ เธอเฝ้าอธิษฐานขอให้ลูกชายเกิดใหม่ในร่างที่ไม่ใช่ริกิคนบ้าอีกต่อไป แม้นางจะเขียนว่าริกิคนบ้าอยู่บนมือของลูกชายก็ตามค่ะสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ